ขอกราบสวัสดีในที่มืดกันด้วยครับ ตอนนี้ผมแฮกเกอร์แปด สิบสามไม่ใช่สิบสี่เฮ้อสิบสามเฮ้อ แปดสามเฮ้อถูกถูกแล้ว นี่วันนี้ผมจะจะมาสอนโหลดเออ คอมพิวเตอร์นะครับ ให้เป็นหน้าจอหน้าจอแบบนี้กลายเป็นคอมพิวเตอร์ ถ้าใครอยากทำนะครับ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครไม่อยากทำก็กด dislike ไปเลย ไม่ใช่ละกด กดไลค์ดิครับ ก็ไม่ต้องกดไลค์เลย กด dislike ไปเลย ถ้าใครไม่อยากทำอ่ะ ถ้าถ้าใครอยากทำนี่เดี๋ยวผมจะลงลงคลิปสอนไวไวๆนะ พูดเหี้ย พูดเหี้ยมัน โอเค เนี่ยคำค้นหาเขียนได้เลย ไปเขียนได้เลย วันนี้ผมจะมาทิ้งลิงก์ให้นะ ทิ้งลิงก์ให้ดีๆ โอเค ถ้าคนอื่นไม่ชอบรถนี่ มัน สุขภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เออ ไม่ใช่ละสัตว์ ก็ไอเนี่ยมันคือ นี่ไอนี่ไอนี่นี่นี่ มันใช่หรือเปล่า ทีนี้ผมจะดาวน์โหลดคอมพิวเตอร์ไอนี่นะครับ จะตั้งเป็นวอลเปเปอร์ไม่ได้อะ ไอไอ จะตั้งเป็นวอลเปเปอร์แบบไอนี้ไม่ได้นะ ไอนี้ตั้งได้ แต่ เครื่องผมเต็งนะ ไปหาโหลดเอาได้เลย โอเค ก็จะมารีวิวเออ รีวิว TikTok ของผมนะ ถ้าใครอยากทำคลิปสอนไวๆนี่ก็มาทำได้ ตัวเหี้ยอะไร นี่ TikTok เพิ่งลงไป TikTok เพิ่งลงไป หนึ่งอัน แต่ที่เหลือนี่ไปหาดูเอาได้เลย จำไม่ได้แล้วมันมีเพลงไหน ฉันจะเป่าคาถาให้เธอลงไหล ร้องเพลงอยู่ตั้งนานแล้ว ไม่ได้ทำคลิปสักที ถ้าใครอยากเข้า TikTok ของผมแล้วก็มันจะมี YouTube ตรงนี้อยู่นะ YouTube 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 ถ้าใครไม่อยากเข้ามาก็พิมพ์ได้เลย Hacker แปดสาม ปิดก่อน ปิดก่อน โอเค เสียงดังไป โอ้โห สมัครงานแล้ว ก็รอ รอให้คนอื่นกดติดตามให้เยอะๆ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สด แฮกเกอร์แปดสาม มีใครอยากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่ง กดแชร์ เสียงข้างห้อง เขาทำเหี้ยอะไรนะ ไม่เอาสักหนักเลย โอเค ก็มารีวิว YouTube ต่อ ถ้าใครอยากทำคลิปสอนรีบๆ comment มาเลย comment มาเลย ผมดูอุลตร้าแมนอยู่ ตรงนี้ ถ้าใครอยากทำคลิปนี้ เนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่ กดไปเลย เนี่ยแบบนี้ ถ้าใครอยากมีขนาดแบบนี้ก็ ไปหาได้เลยรูปภาพนี้ ผมชอบ และนี่วอลเปเปอร์ของ ไม่ใช่ดิ รูปภาพที่แสนรักแฮกเกอร์แปดสามนั่นแหละ แล้วก็เพิ่งจะลงคลิป เออ เขาเรียกว่าไงนะทำ คลิป คลิปเออคลิปอะไรนะ คลิปคอมพิวเตอร์นั่นแหละ แต่ผมไม่ทิ้งทิ้งลิงก์ ไม่ทิ้งลิงก์คลิปคลิปอันหนึ่งอ่ะผมไม่ทิ้งลิงก์อะไรเลย โอ้สุดยอด วันนี้ผมจะมา ทำอะไรดีนะ โอเค ตอน โอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวช่องด้วย นี่ ช่องของผมมีแค่กี่ช่องก็ไม่รู้ อะไรวะ ก็จบคลิปแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปคลิปนี้มันจะสั้นนิดนึงนะครับบ๊ายบาย สวัสดี